สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน คุณได้ไพ่7คทานะคะ ส่วนเขานะได้ 5 ถ้วยขึ้นมากลับหัวนะคะ 7คทาช่วงนี้นะคะ ภาระอาจจะเยอะนะคะ หรือว่า มีอุปสรรคนะคะเข้ามานะคะ ต้องฝ่าฟันในเรื่องของการงานนะคะบางคนบางท่านอาจจะเรียกได้ว่างานเยอะรอบด้านเลยนะคะ อาจจะมีหลายเรื่องต้องรับผิดชอบเนาะ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่คุณมีนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คุณยังยืนหยัดที่จะสู้ได้ เรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน ประสบการณ์ที่ผ่านมาจะทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ ทั้งข้อผิดพลาดนะคะ ในอดีตระหว่างคุณและคนรักจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นนะคะ มีทิศทางที่มันดีขึ้น ไพ่ของคนที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยได้5ถ้วยขึ้นมากลับหัวบ่งบอกว่าช่วงเวลาเศร้าหมอง ช่วงเวลาเสียใจนะคะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาก็เริ่มดีขึ้น มันมีพลังงาน forgiveness ซึ่งก็หมายถึงการให้อภัยซึ่งกันและกัน ตรงนี้ถ้าใครมีปัญหาความสัมพันธ์มองว่าน่าจะมีการเคลียร์ใจกันได้จริง ๆนะคะ แล้วก็ you deserve love นะคะ คุณสองคนถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีขัดแย้งขัดใจอะไรกันนะคะ หนักเบาแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเหมาะสมคู่ควรกันนะคะ ยังไปกันต่อได้